สวัสดีครับ ระบบสารสนเทศสนับสนุนโรงพยาบาลสนาม ซึ่งก็จะเริ่มจากการลงทะเบียนรับผู้ป่วยแรกเข้า ซึ่งแต่เดิมใช้วิธีจดบันทึกชื่อผู้ป่วย พร้อมทั้งถ่ายรูป ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ในระบบนี้จึงเลือกวิธีอ่านข้อมูลผู้ป่วยโดยตรงจากบัตรประชาชน โดยต่อเข้ากับเครื่องอ่านของโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน ซึ่งวิธีนี้จะได้ข้อมูลครบถ้วนทั้งภาพถ่ายเจ้าของบัตรเลข 13 หลักชื่อนามสกุล พร้อมทั้งที่อยู่ของผู้ป่วย ข้อมูลที่อ่านได้ก็จะส่งต่อไปยังฐานข้อมูลของระบบ ซึ่งจะลดความผิดพลาดและภาระงานของเจ้าหน้าที่ลงได้มาก ส่วนต่อไปคือเครื่องวัดอุณหภูมิ ซึ่งผู้ป่วยแต่ละคนจะต้องวัดอุณหภูมิของตัวเอง เพื่อรายงานให้เจ้าของไข้ทราบ เครื่องวัดอุณหภูมิผู้ป่วยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถระบุตัวตนของผู้ป่วยได้ด้วย QR Code ผ่านเครือข่าย IoT ไปยังฐานข้อมูลของระบบเพื่อให้แพทย์พยาบาลหรือผู้เกี่ยวข้องนำไปวิเคราะห์อาการของผู้ป่วยแต่ละราย ผู้ป่วยสามารถวัดอุณหภูมิได้โดยการใช้หลังมือยื่นไปบริเวณหน้าเครื่อง คล้ายเครื่องอ่านอุณหภูมิแบบเดิม จากนั้นจะมีเสียงสัญญาณบอกว่าเครื่องอ่านอุณหภูมิได้แล้ว ผู้ป่วยจะต้องยื่นแผ่น QR Code ไปตรงตำแหน่งของกล้อง ซึ่งอยู่ด้านข้างของเครื่องวัดอุณหภูมิ โดยจะมีสัญลักษณ์เป็นแสงไฟ เช่นเดียวกันเมื่อเครื่องอ่านรหัส QR Code ได้ ก็จะส่งเสียงสัญญาณ จากนั้นก็จะส่งทั้งอุณหภูมิและ ID ของผู้ป่วยคนนั้นๆ เข้าไปยังระบบทุกครั้ง การทำงานก็จะมีลักษณะซ้ำกันเช่นนี้ในผู้ป่วยแต่ละราย ตามที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างของความพยายามซึ่งจะนำเอาเทคโนโลยี เข้ามาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนจำกัด และเหนื่อยล้ากับภารกิจตลอดเวลาเกือบ 2 ปีที่ผ่านมา เพื่อจะเป็นการแบ่งเบาภาระงานของท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะในเวลานี้มีความจำเป็นจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย โดยเฉพาะความสามารถทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งเราไม่น้อยหน้าชาติอื่น จึงเห็นควรนำทักษะเหล่านั้นมาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของท่านผู้เสียสละเหล่านั้นลงได้บ้าง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านเหล่านั้นทราบว่า เราจะไม่ทิ้งกัน สวัสดีครับ